เอาเรื่องนี้มาเตือนภัยกันหน่อยท่านผู้ชมนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงใครก็แล้วแต่ก็อาจจะหลงกลกับพวกมิจฉาชีพได้นะทางโทรศัพท์เนี่ยแหละนะมันหลอกทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางวิดีโอคอลอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยโดนไปประมาณสักล้านกว่าๆเป็นคุณผู้หญิงเขาบอกมันแต่งเครื่องแบบเต็มยศเลยเป็นตำรวจหญิงก็วิดีโอคอลมาหลอกบ้างท่านผู้ชมผมก็เลยไปเอารวบรวมเนี่ยนะมุกเด็ดๆก็ต้องขอบคุณตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะที่เอามุกเด็ดรวบรวมมาเนี่ยนะฮะของเจ้าพวกคอลเซ็นเตอร์ออนไลน์อะไรพวกนี้เนี่ยนะเอามาหลอกคุณเพราะฉะนั้นจะต้องรู้เท่าทันมันครับมุกแรกเลยนะเริ่มกันเลยแล้วกันมุกแรกเนี่ยเขาบอกว่าหลอกโอนเงินผิดบางทีก็จะมีสายแปลกโทรเข้ามาโทษนะคะฉันโอนเงินผิดไปบัญชีคุณกรุณาโอนกลับคืนมาให้หน่อยผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเนี่ยนะก็ไม่รู้หรอกก็หลงเชื่อมันก็โอนกลับไปให้มันมันบอกโอนมา สองหมื่น เอาโอนผิดมาเหรอเอาเราบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะโอนกลับไปให้ สองหมื่น กว่าจะรู้โดนหลอกซะแล้วข้อที่สองครับนะอ้างว่าบัญชีเงินฝากเนี่ยถูกอายัดแล้วก็เป็นหนี้บัตรเครดิตเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ต้องรู้เท่าทันมันเหมือนกันถ้ามันจะโทรมาบอกว่าเงินในบัญชีเราเนี่ยโดนอายัดเนี่ยก็ต้องถามมันก่อนว่าคุณเป็นใครล่ะเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือเปล่าสักครู่นะวางสายมันไปตั้งสติดีๆโทรกลับไปที่ธนาคารเนี่ยที่คุณมีบัญชีเงินฝากอยู่นั่นแหละโทรไปตรวจสอบกับ คอลเซ็นเตอร์เขาว่าบัญชีเราถูกอายัดหรือเปล่าเป็นอะไรยังไงมันตรวจสอบได้อยู่แล้วอย่าไปฟังเขาข้างเดียวจะต้องฟังทางธนาคารที่เราโทรไปเองบ้างธนาคารเขาไม่โทรมาบอกคุณหรอกว่าบัญชีคุณโดนอายัดอ่ะคุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณไปใช้งานมันเท่านั้นแหละนะคุณถึงจะรู้เพราะฉะนั้นถ้าเขาโทรมา รับฟังไว้ไม่เสียหายฟังไว้นะแล้วก็วางสายมันก่อนตั้งสติโทรกลับไปที่แบงค์ที่เรามีเงินฝากสามอ้างตัวเป็นตำรวจมีหมายเรียกพัวพันธุรกิจสีเทา จำไว้เลยนะฮะหมายเรียกตำรวจหมายศาลไม่มีโทรมาเรียกนะไม่มีหมายเรียกออนไลน์แต่อย่างใดมีแต่ส่งจดหมายมาที่บ้านประมาณนั้นแค่นั้นเองถ้าเมื่อไรโทรมาบอกว่าฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณมีหมายเรียกนะกรุณาไปพบตำรวจที่สภ.เชียงใหม่สภ.หาดใหญ่ไม่ต้องไปโอเคเอาชื่อตำรวจมาชื่ออะไรเอาชื่อนามสกุลชื่อยศตำแหน่งมาโทรไปสถานีตำรวจนั้นๆถามเลยมีชื่อนี้ไหมอ่ามีชื่อขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อยโทรกลับไปหาตำรวจคนนั้นอีกทีนึงเพื่อเป็นการยืนยันแต่ส่วนใหญ่ไม่มีไม่เคยมีหมายเรียกตำรวจออนไลน์หรือหมายศาลออนไลน์เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปวิตกกังวลข้อสี่ครับพัสดุตรวจพบสิ่งผิดกฎหมายนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ดี เอช แอล ที่เคยเรียกกันนะที่มันเคยใช้มุกนี้กันตอนนี้ก็อาจจะบอกเป็น Flash Express มั่งเป็นอะไรมั่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นต้องรู้เท่าทันมันนะมันจะโทรมาบอกว่าเนี่ยคุณมีพัสดุผิดกฎหมายคุณต้องรู้ตัวคุณก่อนว่าคุณส่งหรือเปล่าคุณเชื่อผมนะฟังดีๆนะคุณต้องรู้ตัวคุณก่อนว่าส่งหรือเปล่าถ้ามันบอกว่าคุณเอาข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่าคะผมเชื่อเหลือเกินว่าสถานที่ส่งพัสดุนั้นๆเนี่ยนะเขาจะต้องมีกล้องวงจรปิดคุณไปเช็คดูกล้องวงจรปิดเลยค่ะ ว่าห้วงเวลานี้ส่งเวลานี้เนี่ยนะใครเป็นคนส่งมันบอกมันใช้บัตรประชาชนฉันใช่ไหมไปดูซิว่าใช่หรือเปล่าตัวตนเดียวกันหรือเปล่าคือตั้งสติใจเย็นๆนะคุยกับมิจฉาชีพอะคุยกับมันต้องใจเย็นๆอย่าไปบ้าตามมันอย่าไปแบบตามเกมมันบางทีเรากลัวไงมันเล่นกับความกลัวของคนเพราะฉะนั้นความกลัวของแต่ละคนมันไม่เท่ากันพอเจอเรื่องอย่างนี้เฮ้ยสติแตกแล้วลนแล้วเฮ้ยกูจะเป็นหรือเปล่าวะกูจะโดนอะไรหรือเปล่าวะสุดท้ายหลงเชื่อมันท่านผู้ชมนะมันยิ่งเห็นเรากลัวมันยิ่งเหยียบมันยิ่งย่ำเข้าไปจี้ตรงนั้นนะที่คุณกลัวนั่นแหละ นั่นแหละคือประเด็นและคุณก็เสียสตุ้งสตังค์ให้กับมันสุดท้ายกว่าจะรู้ตัวก็เสียเงินไปเยอะแยะแล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้สมน้ำหน้าใครนะที่โดนไปเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์นะก็ขอให้ได้เงินคืนไวๆส่วนคนที่ยังไม่รู้ยังไม่เคยเจอฟังคลิปนี้ไว้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แชร์ต่อให้หน่อยขอบคุณมากครับ